ตอนนี้แดดมาสามร้อยเก้าสิบเอ็ดโวลต์ นะครับก็ไหลแรงนะครับ ไหล ที่มาดูการต่อของไดโอดนะครับไดโอดเรียงกระแส นะครับ ผมก็จะเอาแต่โซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ โซลาร์เซลล์ขั้ว นะครับขั้วบวกขั้วลบ นะครับ input นะโซลาร์เซลล์ input สองเส้นนะครับ โซลาร์เซลล์ input เข้ามาสองเส้น input ก็คือ ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบ นะครับ input เข้ามาขั้วบวกขั้วลบนะครับ ทีนี้ output ก็ขั้วบวก ขั้วลบ นะครับ input นี่คือบวกลบ output บวกลบ แต่ in กับ out ขั้วลบนี่ขั้วเดียวกัน นะครับ จากโซลาร์เซลล์มาก็คือ บวกลบนะครับจากโซลาร์เซลล์แต่ออกก็คือลบ ออกไปกับ นะครับลบนี่รวมเข้ากับโซลาร์เซลล์เลยแล้วก็บวกบวกก็ออกไปก็ เข้ามาเบรกเกอร์ นะครับเข้ามาเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ก็วิ่งมาปื๊ดมาเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็เหลือแต่ คา cap หรือ capa นะครับสองตัว ตัวอ่าสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ หนึ่งพัน ยู เอฟ นะครับ ก็จะเอามาเรียงเอามาใส่อีกสองตัวเพื่อจะให้มันเก็บประจุคายประจุ มันจะได้แบบแรงกว่านี้น้ำจะได้พุ่งแรงกว่านี้ แค่ตัวนี้ก็โอเคแล้วแต่ก็อยากจะให้มันดีกว่านี้ เวลามอเตอร์ของเรามันจะได้หมุนคงที่นะครับหมุนคงที่ ไอตัวเก็บประจุนี่เวลาแดดอ่อนปกตินี่แดดอ่อนมันก็จะหยุดใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวตัวเก็บประจุเขาจะเก็บประจุเรียงไฟให้เรา ให้มอเตอร์มันหมุนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แบบหมุนสม่ำเสมอถ้ามี capa ยิ่งหมุนดีกว่านี้อีกนะครับ capa ก็จะหมุนดีกว่านี้อีก นะครับ ถ้ามีไฟ เอ ซี นะครับไฟ ไฟบ้านก็เอาเสียบไฟบ้านนี่สองสองสองตัวเนี่ย ไม่มีบวกลบนะฮะ ใส่ N ใส่ L ฝั่งไหนก็ได้ไม่มีปัญหา นอกนั้นก็โซลาร์เซลล์ข้างบนบวกลบ output ก็บวกลบ นะครับ บวกลบ อันนี้ Input บวกลบ Output บวกลบ Input ของกระแสตรงเอ้ยกระแสสลับของไฟบ้าน ไม่มีบวกไม่มีลบ N ข้างไหน L ข้างไหนก็ได้ไม่มีปัญหาครับ แค่นี้แหละครับ แดดมีไม่มีก็ช่าง มันก็จะทำให้ไฟของเราแรง นะครับ ตอนนี้ได้สามร้อยแปดสิบแปด น้ำก็ยังออกสบายๆนะครับแต่น้ำอาจจะไม่สม่ำเสมอเท่ากับใส่คาปา ถ้าใส่คาปามันจะสม่ำเสมอไหลแรงก็พุ่งก็พุ่งเลย นะครับ ตามตอนนี้กำลังทดสอบ submerse นะครับ submerse สองแรงนะครับ เปิดแต่ submerse แต่ปั๊ม ปั๊มสองแรงไม่เปิดเปิดแต่ submerse สองแรงนะครับโซลาร์เซลล์ ครับเข้ามาผ่านไดโอดเรียงกระแส อันนี้แค่ทดสอบไดโอดเรียงกระแสเฉยๆ ยังไม่ได้ใส่ capa สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ หนึ่งพัน ไมโคร ยังไม่ได้ใส่นะครับว่าจะใส่สองตัวตัวเก็บประจุนะฮะตัวเก็บประจุไฟ นะครับ ไฟสิบแผงได้สามร้อยแปดสิบหกโวลต์นะครับแอมไม่ได้วัดนะครับ แอมยังไม่ได้ต่ออันนี้เพิ่งต่อ แล้วก็ใส่อินเวอร์เตอร์ห้าแรงนะครับ ไฟฟ้านะครับปิดเลยครับ ปิดไฟฟ้านะครับ สับคันเอาไฟฟ้าลงเลย นะครับ อันนี้ใช้อินเวอร์เตอร์ ห้าแรงนะครับอันนี้โซลาร์เซลล์เพียวๆนะครับเดี๋ยวผมพามาดูน้ำ นะครับ อันนี้เปิดน้ำ ค่อยๆรอแต่ทีนี้เปิดน้ำน้ำออก เปิดในห้องน้ำเพื่อที่จะใช้น้ำนะครับ อันนี้สิบแผงนะครับ สิบแผง ดูน้ำออก ฟ้าปิดครับฟ้าปิด นะครับ นี่ครับน้ำออก สังเกตดูฟ้าครับ น้ำออกได้เยอะขนาดนี้ แดดตอนนี้แทบไม่เห็นเงาผมแหละ เพราะว่ามันแดดอ่อนๆ แดดอ่อนมากนะครับ น้ำได้เกือบเต็มท่อ ดูฟ้าปิดครับ แสงแดดส่องไว้ฮะ ฟ้าปิดครับเหมือนฝนจะตก เหมือนฝนจะตกเลย นะครับ น้ำได้เกือบเต็มท่อ ถ้าน้ำอ่าถ้าแดดไฟถ้าแดดแรงๆกว่านี้นี่พุ่งเลยครับ อันนี้อันนี้ค่อยแต่ไม่พุ่งแต่ก็เต็มท่อนะครับ มันใช้ไดโอดเรียงกระแส ถ้าหากใช้คาปาน่าจะแรงกว่านี้อีก ถ้าใช้คาปาเพราะคาปามันจะเก็บบรรจุแล้วก็มันก็จะปล่อยประจุออกมานะครับ น่าจะแรงกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็จะได้แค่นี้ แค่เรียงกระแสให้ไฟมันสม่ำเสมอ ดึงไฟมาให้เสมอดึงไฟให้ได้สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับประมาณประมาณสี่ร้อย นะครับ ถึงโซลาร์เซลล์ของเรามันได้ไม่ถึงสี่ร้อย ได้สามร้อยแปดสิบ ไอตัวไดโอดมันก็จะเรียงกระแสให้เราได้เพื่อที่จะให้ปั๊มน้ำได้นะครับ เพราะที่ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าแดดมัน ดูแดดครับ แดดแทบไม่มีเลยครับเมฆบังหมดเลยนะครับ แต่ถ้าแดดมาแรงๆจริงๆพุ่งเลยสังเกตดูฮะพอมีแดดมาปุ๊บมันจะพุ่ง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  อ่า แต่อันนี้แค่แดดค่อยๆถ้าแดดแรงกว่านี้มันจะพุ่ง ดูสังเกตดูเงานะอ่าดูเงามือ เห็นไหม เงาแค่มือแค่นิดเดียวแต่ถ้าแดดแรงๆมันจะมีเงาแรงกว่านี้อีกนะครับ นะครับ นี่